วันนี้เวลา 17:46 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพนางสุคนธ์ พรพิรุณ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงผู้ประพันธ์เพลงไทยสากล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก สิริอายุ 85 ปี นางสุคนธ์ พรพิรุณเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2478 ที่จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรของพันเอกจรัสและนางสาครกุสุม ศึกษาที่วิทยาลัยพยาบาล โรงพยาบาลหญิงกรมการแพทย์ หรือโรงพยาบาลราชวิถีในปัจจุบัน ต่อมาได้ศึกษาการดนตรี ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าวงดนตรีคนแรกของโรงพยาบาลหญิง เข้าอบรมวิชาการทหารจากกรมการรักษาดินแดน เพื่อเข้าทำงานในกองดุริยางค์ทหารบก รวมถึงได้เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ในขณะนั้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ทางดนตรีโปรแกรมรุ่นแรก ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ครุศาสตร์บัณฑิต โปรแกรมวิชาดนตรีศึกษา จากสถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นางสุคนธ์หรือพรพิรุณคือชื่อที่ครูสมาน กาญจนผลินตั้งให้ เพื่อใช้ในการประพันธ์เพลง เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการแต่งเพลงได้ตั้งแต่อายุน้อย เมื่ออายุ 14 ปี ได้เริ่มเขียนเพลงไทยสากลเพลงแรกมนต์จันทร์ให้กับคณะละครวิทยุพันตรีศิลปะ จากนั้นเป็นนักเขียนเพลงอิสระเขียนเพลงส่งครูสมาน กาญจนผลิน และได้เข้าทำงานในวงสุนทราภรณ์เป็นนักแต่งเพลงส่งเพลงให้ครูเอื้อสุนทรสนาน ซึ่งคุณพรพิรุณมีพรสวรรค์ที่สำคัญคือสามารถอ่านโน้ตปากเปล่าได้ทุกบันไดเสียงโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องดนตรีทำเสียงให้จึงถือเป็นปรมาจารย์ทางด้านดนตรีสากลทั้งในด้านการเป็นนักประพันธ์เพลงโดยเฉพาะคำร้องและทำนองจะปรากฏผลงานในทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเพลงปลุกใจเพลงศาสนาเพลงเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพลงประจำหน่วยงาน ส่วนผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงอาทิขอให้เหมือนเดิมฝนหยาดสุดท้ายน้ำตาเพื่อนใจรวมจำนวน 3,000 เพลง พรพิรุณยังสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาทั้งเพลงไทยสากลเพลงสากลและเพลงจีนและเป็นนักดนตรีที่ฝึกฝนเรียนรู้ทฤษฎีโน้ตสากลรวมทั้งสามารถเป่าแซกโซโฟนเล่นเปียโนคีย์บอร์ดและกีตาร์ฮาวายรวมถึงเป็นครูดนตรีเป็นอาจารย์พิเศษสอนดนตรีตั้งแต่ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาจนถึงอุดมศึกษา ปัจจุบันยังคงอุทิศบ้านพักจัดตั้งเป็นสำนักงานเพื่อก่อตั้งสหกรณ์เพลงแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นแหล่งรวมเป็นศูนย์กลางในการสืบค้นได้ นางสุคนธ์ พรพิรุณได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้ประพันธ์เพลงไทยสากลประจำปีพุทธศักราช 2561 ด้านครอบครัวสมรสกับนายไพบูลย์จุลการมีบุตร1 คน